ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาพบกับช่องน้องกาย channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม ถีบนะครับนะเนี่ยถีบเนี่ยนะครับนะ เอาง่ายๆคือเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปภาพให้กันนะครับ นะ ก็วิธีเล่นนะครับ ก็คือเราต้องเตะไปนี่ไปเรื่อยๆนะครับนะ ฟาร์มตู้เตะนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าจะฟาร์มให้หรือเปล่านะครับนะ ก็ลองดูกันก็ได้นะครับ เราก็แค่ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันต่อไปก็250นะครับ เราก็ฟาร์ม ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ 3,000 นะครับ เราก็ฟาร์มไปให้ได้ 3,000 นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ถึงนะครับนะ ก็ เราก็ไปดู ตู้ต่อสู้ก่อนนะครับว่าตู้ต่อสู้เท่าไหร่ 400 นะครับกับ 5,500 ก็คือเราต้องฟาร์มให้ได้ 400 ก่อนนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ฟาร์มนานอยู่ นะ โอเค ก็ เอาวินมาซื้อพวกนี้นะครับนะ แล้วก็มาซื้อกล่องนะครับ ซับซ้อนมากนะครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เราเอาวิน มา rebirth นะครับ นะมันก็จะคูณ 50% ให้เรานะครับ ก็เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย นะ โอเคเราก็ไปสู้คนต่อ คนแรกกันเลยนะครับ ก็มันไม่มี auto ให้นะครับ เราก็แค่ก็ต้องกด นะ กดไปเรื่อยๆนะครับ ได้มา5วิน ก็คือต้องเก็บให้ได้20วินใช่ไหม ไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงตู้มันราคาเท่าไหร่วะ เราไปดูกัน ไปดูสัตว์เลี้ยงก่อน ไม่มีสัตว์เลี้ยงสินะ โอเค สวยไม่ได้นะครับ ก็คือต้องฟาร์มตรงนี้ก่อน ก็เป็นอะไรที่ฟาร์มนานอยู่ โอเค เฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนหรือว่าเสียงเขาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ก็เหมือนเดิมเลยครับนะถ่ายในโทรศัพท์ โอเคเรามาอัน หยิบอัน ใต้ตีน แล้วมันอยู่ไหนล่ะครับ อ๋อ นี่ไง โอเคครับ เราก็ใส่แล้วนะครับ เราลองไปฟาร์มกันดู นี่หว่า ได้เท่าไหร่ โอ้ ได้แค่100เลย เฮ้ย ดีนะ ดีอยู่นะ 3,000 ใช่ไหม โอเค ต่อไปก็ 1,500 นะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนี่แหละ ไม่ใช่ดิ 15,000นะครับ โอเค แล้วก็ฟาร์มตรงนี้ต่อ โอเค เรามาดูคู่ต่อสู้กันดีกว่าว่าเท่าไหร่ ได้แต่คนนี้เหรอ แต่ช่างมันเถอะ ก็หีบต่อไปมันใช้เท่าไหร่ 99 แป๊บเดียวแหละ ไม่นานนะ งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่พี่ฟาร์มเสร็จแล้วกันนะครับนะ ก็โอเคครับ แล้วก็ฟาร์มมาไกลอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ต้องฟาร์มให้ได้ประมาณนี้นะครับ 100 ก็เป็นอะไรที่ฟาร์มยากมากๆ แต่ว่าเราก็จะพยายามฟาร์มนะครับ ก็คือเราต้องสู้กับตัวสุดท้ายให้ได้นะครับ นะ ก็เป็นอะไรที่ฟาร์มยากมากๆ โอเค เราก็ต้องเปลี่ยนต่อ จะได้สีเหลืองก็ดีนะครับ ก็ยังได้สีขาวเหมือนเดิม โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับนะ มันเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ 100 ใช่ไหม โอเค รู้เรื่องนะครับ ก็คือ 100 ก็นานมากๆ แต่ว่าเราก็ยังไม่ซื้อไอ้นี่อันสุดท้ายนะครับ Rebirth ต่อไปก็400นะครับ ก็ไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม rebirth ไปเรื่อยๆ ก็เป็นอะไรที่นานมากๆนะครับ นี่ครับ ก็คือต้องฟาร์มตัวนี้ rebirth นะครับ ก็ประมาณ โอเคครับ เราก็ rebirth เลยครับ ต่อไปก็600เราก็กดไปครับ rebirth ต่อนะครับ 1,000โอเค 1,000 ต่อนะครับ ต่อไปก็ 3,000 นะครับ สงสัยก็ต้องฟาร์มตรงนี้ไปสักพักแล้วนะครับนะ เพื่อจะ rebirth เดี๋ยวเราลองไปฝึกต่อก็กันนะครับ ก็ยังได้น้อยอยู่นะครับ แต่ว่า ไอ้นี่มันช่วยอะไรได้ พี่ก็ยังไม่รู้ เอามากันนะครับ มันช่วยทำอะไรก็ได้นะ ไม่ช่วยอะไรเลย ก็จริงๆ ไม่ช่วยอะไรเลยนะ เฮ้ย เบื่อเบื่อเบื่อ โอเคงั้นเราตัดไปตอนที่ เราสู้กับตัวนี้ได้แล้วก็ไปเมือง ที่2ได้แล้วก็กันนะครับ นะ โอเค ก็โอเคครับ เราก็มาเมืองที่2ได้แล้วนะครับ นะ ก็เป็นเมืองที่2นะครับ ก็ตามที่เห็นกันเลยนะครับ ว่าพลังก็ สูงมากๆนะครับ นะ ก็ต่อไปเราก็ต้องมาสู้กับ ตรงนี้ มาฝึกตรงนี้ใช่ไหม ก็ มีการแหลกนิดหน่อยด้วยนะครับ นะ ก็ต้องขออภัยนะครับ มีการแหลกนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ยากสำหรับเรานะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไป ซื้อไอ้นี่กัน ดีกว่า ได้อันนี้มา น้ำนะครับก็ อัน 30% นะครับก็ไม่เยอะมาก 30% ก็คือน้ำ 5% เหรอ โอ้ อีกอันหนึ่งกันนะครับ ได้ ธรรมดา 50% เอาเถอะ 50% ก็ดีอยู่ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อกันนะครับ โอเคเราฟาร์มอันนี้กัน โอ้200เลยนะ แป๊บเดียว ก็แป๊บเดียวแล้วไม่นานนะเดี๋ยวเราไปดู เราสู้กับคนไหนได้มั่ง พี่ก็ยังไม่รู้นะครับ300เรายังสู้ตัวราคา300ไม่ได้นะ ก็คือเรายังไม่โหดพอนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ นะ ก็ต้องฟาร์มอีกแล้วนะครับ เราคงพอได้แค่นี้นะมั้ง คงมาได้แค่นี้นะครับนะ เพราะว่าก็มาไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่า อันต่อไปก็ดูเลยนะครับ ฟาร์มยากมาก แต่ว่ามันก็คูณได้เยอะอยู่นะครับ ฉันยังฟาร์มไม่ได้นะครับ ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ต้องฟาร์ม มีการแหลกอีกแล้วนะครับ โอเค คงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวเอา ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ งั้นผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย